อีไอน่าอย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 ่า
แล้วหลุมนี้รอรับอยู่บุรีรัมย์บุรีรัมย์เอ็ดดี้ลูกหนึ่งฮะ
กาป่ะมาแล้ว
สองหนึ่งนะแล้วเดินใส่จากเจคอบครับแล้วโดนบีสู้มือแล้วไม่ไหวแล้วครับผม
โอปอนในห้องน้ำครับระเบิดหย่อนหนึ่งครับ
โอปอน เนต โอ้สามเลยป่ะ
เราหย่อนไปโอ้โห
สามเลย สามแล้วยิงหนึ่ง
ออกมาโอ้โห
นี่ครับ แต่ว่าปล่อยครับแล้วตัดภาพมาเอโรโดนสายตกบ้านไปสองคนโดยด้านฝั่งนูรินโอ้โหเจอ ดี ไอ วาย เปิดน็อกไปก่อนครับตรงนี้เอาอีกแล้วครับตรงนี้เก็บทางด้านฝั่งฟอลคอนไปอีกสองก็ชิมซี่กับทางด้านฝั่งคิดตาโดนคิดหมดเลยแล้วนูรินเก็บเดนรอเลยเก็บด้านร้อนไปแล้วเข้าบอยคนเดียว
ดี ครับผม โอ้โหภาพติดตาเนาะซีเมนิวันเฮ้ยนูรินปิดงานไม่ได้ครับถึงมีโล่เหอะครับบูโซนไม่ได้ปานีใครครับต้องถอยหลังกลับออกมาเรียบ
เออ เรียบร้อย
โอปอนเอาอีกแล้วครับไม่ต้องมาไทยแล้วแบบนี้ไอต่อนูรินได้มานูรินนูรินนะ
บอลแล้ววนมาเออ
เฮ้ย โอ้โห
วิกฤตครับล่วงหนึ่งครับกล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 ับตรงนี้ฟูเซน
เดี๋ยว โอ้โหมาโอปอนเปิดอีกหนึ่งคนโอ้ชนะของติกตันครับนี่เกมออนแล้วครับหุ่นในวงด้วยครับและมาตรงนี้ต่อและโอปอนยัดเข้าไปเสิร์ฟเข้าหน้าไปวอร์ด
โอ้โหย แล้ววงมา
น็อกดาวน์
เรียบ
แน่นอน
ได้ครับผม
อ่ะโดดเช็คมาเก็บหนึ่งทานเฟอร์มาจะเก็บสองโดนเทขึ้นมาด้วยเจคอบแบบนี้เหลือคนเดียวครับเสี่ยวลู
เฮ้ย เป็นเหยื่อของ
เข้าเลยถ้า
จะเป็นเหยื่อของเจ
เจคอบ
เรียบร้อย
ขอบครับผมหนึ่งแล้วประตูเดียวหูมาส่วนโอปอน
แต่เขาได้คิกาตาไปด้วย ยังนูรินนูรินแข็งหน่อย
นูรินเอาให้
นูรินแข็ง
เออบ้านนี่ไงยังอยู่
นี่ไง